เนี่ยจะมาล้างหน้าให้ดูเนี่ยว่าเออลูกค้าหาว่าเราแต่งหน้าเราจะมาล้างให้ดูนะเนี่ย หาว่าใครอะแต่งหน้าหรือเปล่าทาแป้งหรือเปล่า เนี่ยจะทาให้ดูว่าหน้าสดสด หน้าสดสดนะล้างนี่ใช้สบู่ สบู่ล้าง เนี่ย ล้างให้เห็นเห็นนะ ถามมันจะหาว่าเราแต่งหน้าถ่าย ไม่ใช่เนี่ยล้างให้ดูเนี่ย ว่าแต่งหรือเปล่าไอ้หน้าหรือเปล่าเนี่ย อืม อืม ล้างให้ดูสดๆร้อนๆเลย จะหาว่า ทาแป้ง นี่นะ นี่ตั้งให้ดู ว่าไม่ได้แต่งหน้าหน้าสดๆเนี่ย ล้างให้ดูเลยนะว่าหน้าสดอันนี้คือหน้าสด พอใช้ตัวนี้ แล้วก็เนี่ยนั่นให้ดูเนี่ย ทาให้ดูว่าเป็นยังไงเนี่ยใช้ดีเนี่ย คือจะหาว่า แต่งหน้าเนี่ยทาทาเนี่ยตอนตอนล้างหน้าเลยนะ ทาใช้แล้วดีเพราะว่าทาพอทาสักพักอยู่หน้าพอมันแห้งปุ๊บหน้าจะตึงเลย เพราะว่าไอ้เซรั่มมันเข้มข้นมากเลยอะ เข้มข้นอืมเห็นไหมล่ะ ทาหน้าดูมือมือ ไม่ไม่ได้ใช้โบท็อก หาจะหาว่าไปโบท็อกหน้าไม่ใช่นะ เนี่ย ใช้โบท็อกไม่ได้เพราะว่า ไม่มีตังค์ ขายข้าวอ่ะขายอาหารตามสั่งแล้วตังค์ไหนไปโบท็อกหน้า จะกินไปวันๆเอง อยากทำเหมือนกันแหละแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่า มันร้อนด้วย ไอ อยู่หน้าเตามันร้อนไอ้ผัดข้าวมันร้อนบ่ายๆก็แดดก็ส่องอีกละตรงเนี้ยร้านเนี้ย มันนั่นเลย ใช้ไอเนี่ยคิวเนี่ยยี่ห้อเนี่ยดีเนี่ยใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว มาจบด้วยยี่ห้อนี้โอ้โหแต่ก่อนนี่ใครว่าดีเอาหมดอ่ะ อยากนั่นเนาะหน้าดำหน้าเป็นรอยจุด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 เป็นกระให้เต็มหมดฝ้าฝ้าอยู่ข้างในอ่ะ อ่าเราก็เลยเออเนี่ย พอมาเจอเซรั่มตัวเนี้ย โอ้กำจัดหมดเลยเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยกำจัดหมดเลยจากที่เป็นเป็นรอยดำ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 ตรงเนี้ยเนี่ยสองแก้มเนี่ยเออมันเป็นอะไรมันชอบออกตรงเนี้ยกับไอ้ตรงเนี้ยหน้าผากเนี่ย หน่อยๆอ่ะเออทาพอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บเออมันมันจางเลยอ่ะเอออย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมัน ก็ใช้มาเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วนะเนี่ย เข้าเดือนที่เจ็ดแล้วเนี่ยเออก็เนี่ยได้หน้าแบบเนี้ย จากที่หน้าแบบเหี่ยวๆอ่ะแต่ก่อนหน้าแบบเนี้ยแบบมือเนี่ย เหมือนมือนี่เนี่ย เออไม่น่าว่ามันจะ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 ตึงขึ้นมาได้เนาะ ถ้าไอใช้ตัวเนี้ยมันจะมันตึงขึ้นมาได้เออเนี่ยเริ่มตึงแล้วเนี่ยตึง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 แล้วเนี่ยเนี่ยแห้งละตึงละโอ้เนี่ยเห็นไหม ตึง